สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขออนุญาตรีวิว ขายสินค้านะครับทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็ง จากบ่อน้ำมันนะครับ ด้ามตะย่ามไม้พยุงนะครับ ใส่หมุดทองเหลืองให้ สอง สี่ หก แปด เก้า สิบนะครับ ทั้งโมเสสและก็รูรอยเชื่อนะครับ นี่เป็นไม้พยุงแดงดำนะครับ เป็นมีด ที่เหน็บมงนะครับ สันจะหนาห้ามิลนะครับ นี้ คมจะยาวสิบนิ้วนะครับ คมยาวสิบนิ้ว ความกว้าง สองนิ้วหกหุนครับ เรามาดูคมกันนะครับ ครับคมครับ ครับผมครับ ครับ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้ครับเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับ ขาดครับ หลังจากฟันต้นไม้ไผ่ขาดแล้วมาดูคมนะครับ ครับคมยังอยู่เหมือนเดิมครับ ครับ ครับ มีฝักท่อ พี วี ซี ให้หนึ่งอันนะครับ ทำเป็นรัดเข็มขัดได้ครับ ท่องเที่ยวเดินป่า ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ เรามีสินค้าพร้อมส่งครับ ราคาเป็นกันเอง ขอบคุณครับ